ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งหมานะครับ ลูกหมาไซบีเรียนะครับ ที่รับมานะครับ สภาพตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ มาได้ประมาณเดือนเศษๆนะครับ ตอนเอามานี่จ่อยนะครับ พุงโลนะครับ ก็เอามาถ่ายพยาธิ อาหารก็บ่ค่อยกิน ตอนนี้แย่งกันนะครับ นี่ครับ ตัวที่หันหน้ามานะครับ ตัวที่หันหน้ามา ตัวน้อยๆ ส่ายหัวนี่ครับ เกือบบ่รอดนะครับ ตัวนี้ ถ่ายพยาธิ ใส่ยาเกินนะครับ ไปคลินิก ให้ยาเกินมา ขาอ่อนนะครับ ก็เลยพาไปใหม่ เขาก็ให้ยามาใหม่นะครับ ดีขึ้นครับผม มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ